สนับสนุนโดย LH Bank เปิดบัญชีออมทรัพย์ Digital Profit รับโปรโมชั่นพิเศษ
กลับมาติดตามกันต่อนะคะเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ค่ะเราจะมาฟังคำแนะนำในการปรับพอร์ตการลงทุนจาก LH Bank Advisory กันนะคะในช่วงครึ่งปีแรกถือว่ากลุ่มการลงทุนใน อี ที เอฟ เนี่ยน่าสนใจมากค่ะเพราะว่ามีเม็ดเงินไหลเข้าไปไม่น้อยเลยทีเดียววันนี้เนี่ยเราจะคุยกันนะคะว่ากลุ่ม อี ที เอฟ เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะจากนี้ไปแล้วมีกลุ่มไหนน่าสนใจบ้างแต่ว่าก่อนอื่นให้คุณบัญชัยไล่เรียงให้ฟังก่อนค่ะ
วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูภาพรวมของ อี ที เอฟ หรือว่า Exchange Traded Fund ครับกองทุนรวมดัชนี มีความยืดหยุ่นพอสมควรแล้วมาแรงทีเดียวสำหรับวงการการลงทุน เพราะว่าคล้ายกับกองทุนรวม แต่ก็ลงทุนได้แบบหุ้นเช่นเดียวกัน ซื้อขายในราคาจริงหรือว่า Real Time บนตลาดหลักทรัพย์ด้วยครับ คุณผู้ชมครับ ภาพใหญ่ที่วันนี้เรามาคุยกันก็คือครึ่งปีแรกของกองทุนรวมดัชนีหรือว่า อี ที เอฟ กันครับ เราพูดกันมาแล้วนะครับว่า อี ที เอฟ สามารถไปเลือกลงทุนเป็นธีม หรือว่าไปเลือกลงทุนเป็นกลุ่มอุตสาหกรรม หรือลงทุนเป็นรายประเทศรายภูมิภาคก็ได้นะครับ และให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจสามารถฟันฝ่ากับปัจจัยความท้าทายมาได้ทั้งเรื่องของเงินเฟ้อ รวมไปถึงปัจจัยทางด้านภูมิรัฐศาสตร์และความไม่แน่นอนต่างๆ วันนี้เลยมาดูนะครับว่าโอกาสในการลงทุนของคุณผู้ชมที่ติดตามรายการเศรษฐกิจ Insight มีอะไรบ้าง และเดี๋ยวเราก็จะไปพูดคุยกับผู้บริหาร นักวิเคราะห์ และก็ผู้ให้คำปรึกษาทางด้านการลงทุนจากทาง LH Bank Advisory ด้วยครับ ไปดูจากกราฟิกแรกกันก่อนครับคุณผู้ชม กราฟิกแรกนี้นะครับ ทำให้เห็นว่าโลกของเราเจอกับปัจจัยที่กดดันทั้งปัจจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์ เรื่องเงินเฟ้อ ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น ณ ตอนนี้เด็ดๆเลยก็คือเม็ดเงินลงทุนไหลเข้าไปใน อี ที เอฟ ที่ลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา ตามด้วยตลาดหุ้นของประเทศพัฒนาแล้วที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ รวมไปถึงตลาดของประเทศเกิดใหม่ ถ้าไปไล่เรียงกันจากตารางนี้นะครับคุณผู้ชม เดือนมิถุนายนจะเห็นว่าเงินทุนไหลเข้าตลาดสหรัฐอเมริกาเกือบ สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ กลุ่มประเทศพัฒนาแล้วกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วมากกว่า ห้าพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตลาดเกิดใหม่เกือบ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ แต่การลงทุนเป็นรายภูมิภาคเงินไหลออกครับประมาณ สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะเดียวกันการลงทุนเป็นรายประเทศต้องไปดูไปในแต่ละประเทศว่าใครมีศักยภาพบ้าง กลับเติบโตเกือบ สองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ยังมีกองทุน อี ที เอฟ ที่ป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วน อี ที เอฟ ที่ไปลงทุนกระจายตามทั่วโลก เจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้าไปดูรอบครึ่งปีตั้งแต่ต้นปีจนถึง สามสิบ มิถุนายนครับ จะเห็นว่ากลุ่มรายภูมิภาคมีเงินไหลออก สี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ กลุ่มรายประเทศดูดีทีเดียวครับ ไหลเข้า เก้าพันสองร้อย กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ และตลาดหุ้นสหรัฐนี่แหละครับ ไม่ต้องมองไปตรงไหนไกล มีถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกัน กองทุนที่เปิดตัวก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่วัดความท้าทายและก็ความน่าสนใจของ อี ที เอฟ คุณผู้ชมขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันนะครับ จากครึ่งปีแรกให้เห็นแล้วว่าภาพรวมของ อี ที เอฟ เป็นอย่างไร ทีนี้ในกราฟิกถัดไปต้องบอกก่อนแบบนี้นะครับว่าจำนวนของ อี ที เอฟ จำนวนกองที่เปิดตัวครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กองทุน ถือว่าอาจจะไม่ได้เยอะไม่ได้เพิ่มขึ้นนัก แต่จุดที่น่าจับตาก็คือ อี ที เอฟ ที่ลักษณะลงทุนเชิงรุกหรือว่า Active อี ที เอฟ แน่นอนครับหลายคนอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วกับกองทุนรวมที่ลงทุนในเชิงรุกหรือว่า Active เพราะว่าผู้ที่เขาบริหารจัดการกองทุน เขาจะบริหารจัดการผลการตอบแทน ให้การลงทุนนั้นเหนือกว่าดัชนีที่อ้างอิงอยู่เสมอ แต่มันก็จะแลกมาด้วยค่าธรรมเนียม และก็รายละเอียดปลีกย่อยนะครับ กลายเป็นว่าณตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมลองไล่เรียงกันมานะครับ จากตัวสีน้ำเงินนี่แหละครับ แล้วรวมดูการเปิดตัวของกองทุนที่เป็น Active อี ที เอฟ ปีนี้เท่ากับปีที่แล้ว นั่นหมายถึงว่าก็ยังไม่ได้แผ่วลงสักเท่าไหร่ ขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ กราฟิกถัดไปครับ เงินไหลเข้าไปตรงไหนกันบ้าง ไล่ตามกราฟแท่งที่เห็นนี้เลยนะครับ อี ที เอฟ ในตลาดสหรัฐอเมริกา ห้า กลุ่มสินทรัพย์ด้วยกันที่ยังได้รับความนิยม ส่วนแรกเลยครับ สูงที่สุดก็คือส่วนที่มีปันผลหรือว่า dividend ตามมาด้วยส่วนที่เป็นการลงทุนระยะสั้นในตราสารหนี้ ช่วยได้เหมือนกันนะครับสำหรับช่วงของดอกเบี้ยขาขึ้นตอนนี้ที่มีความเสี่ยง เงินก็ไหลเข้าไปในตราสารหนี้ระยะสั้น ขณะเดียวกันครับ ดัชนีที่ไปเกาะกับทาง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อย่าง อี ที เอฟ โดยรวมนะครับ เราก็จะเห็นว่ายังมีลงทุนต่อเนื่องเป็นอันดับที่สาม อี ที เอฟ ที่ลงทุนในกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ตามมาอันดับที่สี่ แล้วก็ยังมี อี ที เอฟ ประเภทอื่นๆอีก ทีนี้ถ้ามาเจาะกันดูต่อครับคุณผู้ชม แม้ว่าตัวดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับจะร่วงลงไปมากกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และมี อี ที เอฟ ที่เป็น เอส พี ดี อาร์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อี ที เอฟ เงินไหลออกถึง สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ อี ที เอฟ กองใหญ่ๆครับ อย่าง Vanguard เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เงินไหลเข้าถึง สองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยรวมยังเยอะอยู่ครับ ส่วนตราสารหนี้ระยะสั้นอายุต่ำกว่า หนึ่ง ปี ก็ยังมีเงินไหลเข้า สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตอนนี้มีธีมหรือว่ามีแนวคิดใหม่ที่น่าสนใจก็คือ อี ที เอฟ ที่เน้นลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลท้องถิ่นของสหรัฐ ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้นักลงทุนจะให้น้ำหนักมากขึ้นด้วยครับ ขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ ทีนี้เงินทุนไหลเข้าไปในกองทุนประเภทไหนโดยภาพรวมของโลกบ้าง มีอยู่ สี่ ส่วนด้วยกันนะครับ ทั้งกองทุนพันธบัตรสหรัฐ กองทุนตราสารหนี้ทั่วโลก และตราสารหนี้ต่างประเทศ นี่คือส่วนที่สอง ส่วนที่สามก็คือ อี ที เอฟ หรือว่าที่ไปลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ที่มีสินเชื่อที่ที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกัน และส่วนที่สี่นะครับก็คือตราสารหนี้ระดับ investment grade ก็คือสถาบันต่างๆ ก็แนะนำนะครับการจัดอันดับให้เข้าไปลงทุนได้ ถ้าไปดูผลงานของกองทุนตราสารหนี้สองประเภททั้งกองทุนรวมกับกองทุน อี ที เอฟ ปรากฏว่ากองทุน อี ที เอฟ สามารถฝ่าปัจจัยเสี่ยง และก็ความผันผวนของตลาดเงินโลกได้ดีทีเดียวครับ อี ที เอฟ ที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลกดึงเงินมาได้ถึง สามพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ส่วน อี ที เอฟ กลุ่มหุ้นกู้ที่ High Yield หรือว่าให้ผลตอบแทนสูงเงินไหลออกมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ สองกลุ่มที่มีกระแสเงินไหลเข้าเป็นบวกครับก็คือกองทุนรวมที่ลงทุนในพันธบัตรสหรัฐ และกองทุนรวมที่ลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลกและตราสารหนี้ต่างประเทศขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันครับคุณผู้ชมครับ มีการสำรวจข้อมูลจากทาง Track Insight ครับไปสำรวจความคิดเห็นว่าครึ่งปีหลังผู้จัดการกองทุนต่างๆ จะให้น้ำหนักกับ อี ที เอฟ อย่างไร ดูจากขวาสุดเลยครับ ผู้จัดการกองทุนมองว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุนควรจะเป็น อี ที เอฟ นี่คือส่วนใหญ่ที่มองไว้ ดังนั้นน้ำหนักของการลงทุนใน อี ที เอฟ ยังดูดีอยู่ เพียงแต่ว่าจะต้องไปลงไปดูรายละเอียดนะครับว่าเป็นรายภูมิภาค เป็นรายอุตสาหกรรม เป็นรายประเทศหรือตัวไหนกันแน่ ที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนเขาวิเคราะห์เอาไว้ ขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ กราฟิกถัดไปนี้นะครับเราก็จะเห็นหลักๆง่ายๆเลยครับ ดูเฉพาะตัวสีฟ้าก็พอครับ สีฟ้าคือผลสำรวจความคิดเห็นจาก Track Insight ที่รวบยอดและบอกว่าจะลงทุนใน อี ที เอฟ เพิ่มขึ้นหรือไม่ ตัวสีฟ้าอ่อนกับฟ้าเข้มคือเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ตัวฟ้าอ่อนหน้าสุดชัดเจนว่าเพิ่มขึ้นมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสรุปภาพรวมก็คือ แนวโน้มของนักวิเคราะห์ ผู้จัดการกองทุนมองว่ายังจะลง อี ที เอฟ ได้ต่อ แต่ว่าคงจะต้องไปถาม LH Bank Advisory แหละครับว่า แล้วตัวไหนที่มีศักยภาพ การจัดพอร์ตการลงทุนต่างๆ ควรจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะต่อสายพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญจากทาง LH Bank Advisory กันครับ
ค่ะและตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ คุณปณัยจิตจาตุรันต์ค่ะจาก LH Bank Advisory ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมนชัยครับ สวัสดีครับคุณทวีรัตน์ครับ
ค่ะ คุณปณัยก่อนอื่นเรียนถามค่ะดูเหมือนว่าตัว อี ที เอฟ เนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาจะได้รับความนิยมมากนะคะ ถ้าเราย้อนไปค่ะมีตัวไหนบ้างที่เขานิยมกัน รวมถึงผลการดำเนินงานเป็นยังไงบ้าง มีคำแนะนำสำหรับกลุ่มนี้ยังไงด้วยค่ะ
ครับผมก็ขอพูดถึง อี ที เอฟ สักสามกองนะครับที่นักลงทุนให้ความสนใจ กองแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวของ อาร์ เค หรือ ARK Innovation อี ที เอฟ นะครับ ซึ่งกองนี้จะเน้นลงทุนในหุ้นนวัตกรรมที่มีการเติบโตสูง โดยเน้นลงทุนในหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางเป็นหลัก ก็ต้องบอกว่าในช่วงตลาดขาขึ้นในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ ถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย อาร์ เค สามารถทำผลตอบแทนได้สูงถึง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือใช้เวลาแค่ประมาณสักหนึ่งปีบวกมา สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับกองนี้ก็ปรับตัวลดลงต่อเนื่องเลย แล้วก็ถ้านับเฉพาะปีนี้เนี่ยนะครับ ก็ปรับตัวลงไปแล้วมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้านับช่วงขาลงทั้งหมดก็ปรับตัวลงไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้นักลงทุนที่กล้าได้กล้าเสียเนี่ยก็อาจจะเริ่มสนใจกลับไปลงทุนในกอง อาร์ เค นะครับ ซึ่งเรามองว่า <coughs> อาจจะมีจังหวะ rebound ได้เหมือนกัน แต่ว่าคงเป็นการ rebound ในช่วงตลาดขาลงเท่านั้น ยังไม่ใช่จังหวะการเข้าลงทุนที่น่าสนใจนะ <coughs> สำหรับกองที่สองนะครับ คือ คิว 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 หรือ Invesco คิว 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 Trust อี ที เอฟ เอ่อกองทุนนี้ก็ยังเป็นการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับหุ้นนวัตกรรมเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะเน้นลงทุนในหุ้นตัวใหญ่ เนื่องจากกองทุนเนี่ยมีนโยบายลงทุนให้สอดคล้องไปกับดัชนี NASDAQ ร้อย ซึ่งหมายถึงหุ้นใหญ่ หนึ่งร้อย อันดับแรกในดัชนี NASDAQ ดังนั้น คิว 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 เนี่ยก็จึงได้รับผลกระทบน้อยกว่า อาร์ เค นะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยไอ้ตัว คิว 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 มันก็ยังเน้นลงทุนในหุ้นเติบโตเป็นหลักอยู่ ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันนะครับ คิว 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 เองเนี่ยก็ปรับตัวลงไปแล้วกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจึงมองว่ายังไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเข้าลงทุนในช่วงนี้ สุดท้ายนะครับก็คือกอง เค จี อาร์ เอ็น หรือ KraneShares เอ็ม เอส ซี ไอ China Clean Technology Index อี ที เอฟ อ่าชื่อยาวนิดนึงนะครับ คือกองนี้ก็จะเน้นลงทุนในธีมพลังงานสะอาดในจีน ก็ไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มพลังงานทางเลือก งานพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลมนะครับ แล้วก็กลุ่มธุรกิจอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการช่วยกันลดการปล่อยมลพิษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ อี วี Car แล้วก็ผู้ผลิตแบตเตอรี่ ถ้าเราดูภาพรวมผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันเนี่ย ก็จะเห็นว่าตัว เค จี อาร์ เอ็น นะครับ ปรับตัวลดลงเนี่ยน้อยกว่า อาร์ เค แล้วก็ คิว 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 นะครับ ซึ่งปรับซึ่งตัว เค จี อาร์ เอ็น เนี่ยปรับตัวลงเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วถ้าเกิดเรามาดูภาพที่สั้นลงนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงปัจจุบันเนี่ย เราจะเห็นว่า เค จี อาร์ เอ็น มีการฟื้นตัวได้ดีกว่านะครับ โดยมีการฟื้นตัวขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ในขณะที่ อาร์ เค แล้วก็ คิว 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 เนี่ยยังมีการปรับตัวลดลงต่อเนื่องราว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ด้วย valuation ของหุ้นจีนที่ไม่แพง แล้วก็นโยบายภาครัฐเนี่ยที่มีความผ่อนคลายมากกว่าทางฝั่งสหรัฐ ก็ทำให้นโยบายที่สนับสนุน แล้วก็รวมถึงนโยบายที่สนับสนุนธีมพลังงานสะอาดเนี่ย ก็ทำให้ เค จี อาร์ เอ็น เนี่ยมีความน่าสนใจมากกว่าครับ
ครับคุณปณัยครับ และ อี ที เอฟ ที่ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนคงที่พวก Fixed Income พวกนี้ยังมีเสน่ห์อยู่ไหมครับท่ามกลางภาวะที่ดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้ครับ
ครับก็ขอพูดเป็นภาพรวมของตลาดตราสารหนี้เลยนะครับคือมองว่าในช่วงตลาดแบบนี้ที่มีความผันผวนแบบนี้การลงทุนในตราสารหนี้ยังมีความจำเป็นอยู่นะครับแต่ปัญหาก็คือว่าเรากำลังอยู่ในวัฏจักรของดอกเบี้ยขาขึ้นซึ่งเป็นปัจจัยลบต่อราคาตราสารหนี้ ยิ่งเป็นตราสารหนี้อายุยาวๆก็จะได้ผลกระทบเยอะถ้าเป็นตราสารหนี้อายุสั้นๆก็จะไม่ค่อยกระทบนะครับแต่ตัวตราสารหนี้ระยะสั้นเนี่ยก็มีปัญหาอีกนะครับว่า ให้ผลตอบแทนที่ต่ำมาก เราตอนนี้เราลองไปดูกอง Money Market ในบ้านเรานะครับให้ผลตอบแทนเนี่ยใกล้เคียงกับดอกเบี้ยออมทรัพย์ไปอีก แล้วถ้าเกิดไปเทียบบัญชีออมทรัพย์พิเศษอย่าง Digital Profit ของ LH Bank เนี่ยก็อาจจะให้ผลตอบแทนที่ต่ำกว่าอีกนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะลงทุนในกองทุนตราสารหนี้เพื่อลดความผันผวนจริงๆเนี่ยอาจจะต้องหลีกเลี่ยงการลงทุนในพวก อี ที เอฟ หรือกองทุนตราสารหนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็หันไปลงทุนในหุ้นกู้ที่มีความ เสี่ยงต่ำนะครับมีคุณภาพดีแล้วก็เน้นถือจนครบกำหนดแทนนะครับเพราะว่าการถือหุ้นกู้จนครบกำหนดเนี่ยมันจะไม่มีความเสี่ยงเรื่องของ mark to market อ่ะดอกเบี้ยขาขึ้นขึ้นไปราคาตราสารหนี้ในตลาดอาจจะปรับตัวลงแต่ว่าเราถือจนครบกำหนดดังนั้นเนี่ยถ้าบริษัทที่ออกตราสารหนี้เนี่ยไม่ default นะครับเราก็จะได้เงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยตามสัญญาครับ
อืมค่ะน่าสนใจนะคะนี่ขอคำแนะนำหน่อยค่ะสำหรับการลงทุนใน อี ที เอฟ ควรจะจัดสรรพอร์ตอย่างไรกันบ้างและมีตัวไหนแนะนำไหมคะตั้งแต่อันดับ หนึ่งถึงห้า หรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ
ใช่ครับก็ขออธิบายเรื่องการลงทุนใน อี ที เอฟ ก่อนนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถลงทุนได้สองวิธีนะครับก็คือลงทุนโดยตรงกับลงทุนผ่านกองทุนรวมนะครับเอ่อในการลงทุนโดยตรงเนี่ยถ้าเกิดวันนี้ใครมีบัญชีซื้อขายหุ้นอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถซื้อ อี ที เอฟ ผ่านตลาดหลักทรัพย์ได้เลยแต่ว่าในตลาดหลักทรัพย์บ้านเราเนี่ยข้อเสียก็คือตัวเลือกมันค่อนข้างน้อยนะครับถ้าอยากจะเพิ่มทางเลือกการลงทุนเนี่ยก็อาจจะต้องไปเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ต่างประเทศอ่าซึ่งอันนี้ก็อาจจะมีเงื่อนไขในการเปิดบัญชีหรือขั้นต่ำในการทำธุรกรรมเนี่ยที่สูงกว่าการซื้อ อี ที เอฟ ในไทยหรือว่าการซื้อกองทุนปกตินะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดนักลงทุนที่ต้องการลดขั้นตอนในการลงทุนเนี่ยก็อาจจะเลือกลงทุนกองทุน อี ที เอฟ ผ่านตัวกองทุนรวมแทนซึ่งจะสะดวกและก็ง่ายกว่านะครับ ทีนี้กลับมาในภาพของตัว อี ที เอฟ นะครับตอนนี้เราก็มองว่าการจะจัดพอร์ตด้วย อี ที เอฟ เพียงอย่างเดียวเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างลำบากนะครับก็เลยให้เป็นคำแนะนำอย่างนี้ดีกว่าว่าถ้าจะเลือก อี ที เอฟ สักสักสามกองจะแนะนำเป็นกองไหนบ้าง ซึ่งกองแรกเนี่ยเราจะมองเป็นตัว เอส พี วาย นะครับหรือ สปาย หรือชื่อเต็มเขาก็คือ เอส พี ดี อาร์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อี ที เอฟ
ครับ
ก็คือตามชื่อเลยนะครับว่าจะลงทุนตามหุ้นในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซึ่งจะเน้นหุ้นตัวใหญ่แล้วก็มีความ balance ระหว่างหุ้น growth และหุ้น value กองที่สองนะครับก็คือ ดี ไอ วี บี หรือ iShare Dividend and Buyback อี ที เอฟ กองทุนนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ คือเขาจะเน้นลงทุนในหุ้นสหรัฐที่มีการจ่ายเงินปันผล และมีการซื้อหุ้นคืนอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งบริษัทที่จะสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ย จะต้องเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ มีงบการเงินที่แข็งแรง มีกระแสเงินสดที่มากพอ ก็เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจ cash cow ที่ทนทานต่อภาวะเงินเฟ้อและดอกเบี้ยขาขึ้นในในขณะนี้ได้ดีนะครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือกอง เค จี อาร์ เอ็น นะหรือ KraneShares เอ็ม เอส ซี ไอ China Clean Technology Index อี ที เอฟ ที่พูดเกริ่นไปตอนต้นเนี่ยนะครับ แต่ถ้าจะให้ขยายความเพิ่มเนี่ยก็คือต้องบอกว่าการสนับสนุนพลังงานสะอาดเนี่ยมันไม่ได้จำกัดแค่ในจีน แต่ว่ามันมีอยู่ทั่วโลกไม่ว่าเป็นสหรัฐยุโรปหรือว่าญี่ปุ่นนะครับ แล้วการเติบโตของธีมพลังงานสะอาดในจีนเนี่ยมันไม่ได้จำกัดแค่ในจีน แต่มันยังมีส่วนสำคัญต่อห่วงโซ่อุปทานของธีมพลังงานสะอาดของโลกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการผลิตแผงโซลาร์เซลล์หรือการผลิตแบตเตอรี่เนี่ย คือจีนเองอ่ะเขามีส่วนแบ่งตลาดเป็นอันดับหนึ่งของโลก ก็ยิ่งทำให้ธีมพลังงานสะอาดของจีนเนี่ยมีความน่าสนใจขึ้นไปอีกนะครับยังไงก็ตามเนี่ยจีนก็คือจีนนะครับ สิ่งที่อยากจะให้ระวังก็คือจีนเขายังคงมีความเป็นคอมมิวนิสต์ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายได้ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยกอง เค จี อาร์ เอ็น ช่วงนี้มันมีการฟื้นตัวขึ้นมาแล้ว เราอาจจะไม่จำเป็นต้องรีบเข้าไปซื้อซื้อไล่ราคานะครับ ก็สามารถรอจังหวะที่ตลาดพักฐานเนี่ยก็ค่อยเข้าไปทยอยสะสมได้ครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณปณัยครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเป็นคำแนะนำด้านการลงทุนจากคุณปณัย LH Bank Advisory นะครับต้องดูเป็นรายตัวไปสำหรับ อี ที เอฟ นะครับขณะเดียวกันตอนนี้อาจจะต้องเลี่ยง อี ที เอฟ ที่ลงทุนใน Fixed Income หรือว่าสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนคงที่แล้วไปดูทางเลือกอื่นด้วยนอกจากนี้มีทางเลือกในการออมสำหรับคุณผู้ชมมาฝากครับกับออมทรัพย์ดิจิทัล Profit เปิดง่ายได้ดอกสูง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเปิดง่ายไม่ต้องไปสาขาครับสำหรับลูกค้าใหม่เมื่อเปิดบัญชีออมทรัพย์ดิจิทัล Profit โดยผูกแล้วก็เติมกับ Shopee Pay นะครับรับคืน แปดสิบ คอยเติมเงินขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับที่ LH Bank ทุกสาขาหรือว่า หนึ่งสามสองเจ็ด ครับ
เดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันหน่อยค่ะ อี อี ซี ก็มั่นใจนะคะว่าจะดันอุตภเปาเป็นเมืองการบินเป็นยังไงสักครู่ค่ะ